สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel เช่นเคยค่ะกับบรรยากาศทงไฮทงนาเนาะค่ะ นี่ บรรยากาศฟ้าครึมพี่น้องค่ะ บรรยากาศฟ้าครึมค่ะมื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาเก็บดอกแคค่ะเห็นดอกแคมันโป่งหลายเนาะก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บไปไปเก็บดอกแคนำกันค่ะก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาวหม่องนำเด้อค่ะ ไปดอกแคต้นเตี้ยๆค่ะนี่ ต้นเตี้ยๆ ต้นบ่สูงค่ะ เริ่มเป็นเพลี้ยแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นเพลี้ยดำๆแล้วค่ะนี่ เป็นเพลี้ยกิน ไปเดี๋ยวเราไปเก็บอีกต้นนึงค่ะ อันนี้สาวหม่องก็ได้หดผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะมันยากมันบ่มีคน จับกล้องจับสายยาง เดี๋ยวพาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะอยู่ฝั่งสาฝั่งสางพุ่นละ สามต้นสี่ต้น ช่วงนี้ก็สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วค่ะแดดลมล้มตก ฟ้าก็เป็นสีแหล่ๆลมก็ลมเย็นอยู่หรอกค่ะเป็นลมเย็นๆหนาวๆอยู่ แต่ว่าเป็นคือฝนสิตกจังซี่น่ะ ถึงแล้วต้นดอกแค ดอกแคต้นเตี้ยๆค่ะพอยื้อเก็บได้อยู่ สาวหม่องหักยอด หักยอดเพิ่นออก ถ้าบ่เก็บไปนี่เพิ่นใหญ่ไว้ค่ะใหญ่ทิ้งเสียดาย ซื้อกระคุไม้พอดีค่ะใบละสาวห้า ใบละยี่สิบห้าบาท ซื้อมาใส่ฝุ่นใส่ของอยู่ของกิน หมุนปลาหมุนต้นอันนี้ บ่มีแตนดอกเด้อค่ะ เอาไปพัดน้ำมันฉาบน้ำมันนะพี่น้องแซ่บแซ่บ สมองมัก เอาต้นนี้เหลืออยู่ค่ะเก็บบ่เบิด เป็นดอกดกดีตัวค่ะ สรรพคุณของดอกแคนี่ ไผ ระบายยากนี่ ซอยในการระบาย แกได้หลายอย่างค่ะสาวหม่องก็บ่ฮู้คือกันแต่สาวหม่องกินแล้วสาวหม่องรู้สึกว่าระบายดีคัก กินยามมื้อแลงสิดีเด้อค่ะดอกแค ดอกแคบ้าน ถ้าดอกแคนาจะเป็นช่วง หน้าฝนใหม่ๆค่ะ ดอกแคนาจะเป็นช่วงหน้าฝนใหม่ๆตอนที่เก็บเห็ดหัวหญ้า โอ้ดึงบ่ได้เหนียว ดอกซ้ำนี้ก็เก็บไปค่ะเดี๋ยวเพื่อนบานก้อนหมู่ ให้เหลือหุ่น ซ้ำนี้ค่ะนี่หุ่นดอกน้อยๆซ้ำนี้เดี๋ยวเพื่อนก็เป็นพร้อมกันนี่พี่น้องดอกน้อยๆแน่ๆเต็มอยู่เนี่ยค่ะ นี่ปริมาต้นไม้ เป็นดอกดกตั้งแต่ปลูกมาน่ะต้นใหญ่ขึ้นเพราะถ่วมหัวเข้าเนี่ยค่ะเริ่มเป็นดอกเลย ดีค่ะดอกแค่พันนี่พันเตี้ย แต่ว่าต่อไปก็สิสูงใหญ่ เก็บกินบ่หวาดบ่ไหว ดอกน้อยๆแน่ๆแบบนี้ก็งามค่ะ นี่พวงนี่งามงามนี่ค่ะ กำลังพอผัด กำลังพอผัดดีๆเลยค่ะ หมู่บ้านถัดไปนี่ได้ยินเสียงเพลงพี่น้องสมองยาน ยานเสียงเขายานติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าสามองก็เลยใช้ดนตรี นี่ค่ะ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ไปบัดนี้เราไปอีกต้นหนึ่ง อยู่ไก่ก็มู ต้นทั่วแปบไม่เห็นเป็นหน่วยยักเทียค่ะพี่น้อง เป็นตะดอกค่ะทั่วแปบ ต้นบักแปบ บักฮุ้งกระสุกหนีเบิดแล้วค่ะถ้ามองเก็บไปสองหน่วยมื้อนั้น บักฮุ้งเกิดเองเลยนะคะ บ่เป็นหน่วยให้กินจักเทียเห็นแต่ดอก นี่ดอกบักทั่วแปบพี่น้องท่านใดเคยเห็นค่ะนี่ นี่ดอกบักทั่วแปบค่ะ คล้ายๆนี่ค่ะ นี่หน่วยเพิ่นนะพี่น้อง เป็นบ่หลายค่ะ เป็นหน่วยบ่หลายนี่ ถ้าหลายกว่านี้เดี๋ยวจะเก็บไปพัดกินอยู่ บรรยากาศดีดีมื้อนี้บ่มีแดดเลยค่ะ ครึ้มเบิดมื้อจักว่าครึ้มอีหยัง เมื่อคืนนี่ฝนลิ้นมาน้อยหนึ่ง ฝนลิ้นซาซามาน้อยหนึ่งค่ะ ช่วง ช่วงสองทุ่ม สาวหม่องนอนอยู่สาวหม่องตกใจเบิดว่าแม่นเสียงอีหยัง ปานใดเสียงฝนลิ้น บ่เป็นตาลิ้นเด้อค่ะ ฝนตกซาซาอยู่ นี่ข้างเทิงยอดค่ะ งามสุดยอดเลย เบิดแล้วค่ะ อวยก็บ่ทันได้พอนั่นดอกพี่น้องไป ย่างกลับเถียงนา หน่อไม้เบิดนอแล้วค่ะ อุ้ยทั้งพุ่นฝนตกอีหลีทั้งพุ่นนะพี่น้องตำๆพุ่นน่ะเป็นสายลงแล้วค่ะทั้งพุ่นน่ะ สมองยานตกจนว่ามือมือมือเว้นเนี่ยค่ะ ช่วงบ่ายๆนี่บ่ายสองบ่ายสามนี่ โอ้ฝนตกค่ะพุ่นน่ะแหล่ปือเลยพี่น้องค่ะ อันนี้พวกผักสวนครัวต่างๆ เมื่อทันได้ปันไดดอกพี่น้อง กำลังสิได้อยู่ได้กินค่ะ กำลังสิงาม ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินบ่ทันได้พอเก็บกินค่ะแต่อันนี้พอเก็บแล้วแต่มื้อวานสมองเก็บไปแล้วเด้อค่ะ ก็เลยบ่ได้เก็บให้เบิ่งดอกพี่น้องมื้อนี้ แฟนสมองหดไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กวางตุงค่ะเป็นกวางตุงแนวต้นใหญ่ อันนั้นอันนั้นกวางตุงฮ่องเต้ค่ะ อันนี้กวางตุงฮ่องเต้ อันนี้คะน้าฮ่องเต้ ฟังนี่เป็นฮ่องเต้ค่ะคะน้าฮ่องเต้ต้นอ้วนนะพี่น้องต้นใหญ่นะ ไปบัดนี้ก็สิกลับบ้านเมียบ้านแล้วเด้อค่ะ ฝนก็สิตกแล้วล่ะพี่น้องสามหม่องก็สิขอโตเมียบ้านไปเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะหัวก็ฟูพี่น้องค่ะล้มแห้งสำหรับเฮ็ดเวียกเบิดมือ คลิปนี้สามหม่องก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ